สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมผ่านทางช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel กันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาพูดถึงการวิเคราะห์แบบ SWOT เจาะจงสูตรแคร์ หรือสูตรการปรับเงินคำนวณบำนาญสูตรใหม่ ซึ่งหลายคนยังต้องทำความเข้าใจกันอีกค่อนข้างเยอะก่อนที่จะมีการประกาศบังคับใช้ต่อไปในอนาคต อันใกล้จะถึงนี้นะครับ หนึ่ง ความหมายของสูตรแคร์ เป็นสูตรใหม่ในการคำนวณบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม แนวคิดหลักคือใช้รายได้เฉลี่ยตลอดช่วงเวลาทำงาน มากกว่าการเอาเฉลี่ยเฉพาะช่วงสุดท้ายก่อนเกษียณ สูตรแคร์จึงคำนึงถึงความต่อเนื่องของรายได้ และการปรับค่าตามค่าครองชีพ เพื่อให้สะท้อนรายได้จริงและมีความเป็นธรรม สอง เปรียบเทียบสูตรเดิมกับสูตรแคร์ สูตรเดิมใช้เฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณ แต่สูตรแคร์ใช้เฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ สิบห้า ปี สูตรเดิมผู้ที่เงินเดือนสูงช่วงท้ายได้เปรียบมาก แต่สูตรแคร์กระจายความเป็นธรรมตลอดช่วงเวลาทำงาน สูตรเดิมไม่มีหรือมีการป้องกันค่าครองชีพเพียงเล็กน้อย แต่สูตรแคร์มีการปรับค่าตามดัชนีค่าครองชีพ สูตรเดิมอาจต้องจ่ายบำนาญสูงในบางราย แต่สูตรแคร์ช่วยควบคุมงบประมาณได้ดีกว่า สาม จุดแข็งหรือ strengths สะท้อนชีวิตการทำงานจริง ไม่ได้ให้ความสำคัญแค่เงินเดือนช่วงท้าย เหมาะสมกับผู้ที่ทำงานยาวนานต่อเนื่อง ลดความเหลื่อมล้ำ ผู้ที่เงินเดือนพุ่งสูงเฉพาะ สองถึงสาม ปีสุดท้ายจะไม่ได้บำนาญที่สูงเกินจริง ผู้ที่ทำงานระยะยาวแต่รายได้ขึ้นน้อยกลับได้สิทธิ์มากขึ้น ปรับค่าตามค่าครองชีพ ช่วยป้องกันบำนาญเสื่อมค่าในระยะยาว เสริมความมั่นคงทางสังคมสำหรับผู้สูงอายุ สร้างเสถียรภาพทางการเงินกองทุน ลดการจ่ายเกินจริงที่เกิดจากระบบเดิม และกระจายภาระจ่ายบำนาญระยะยาว สี่ จุดอ่อนหรือ weaknesses ผู้ใกล้เกษียณอาจเสียประโยชน์ ถ้าก่อนหน้าเงินเดือนต่ำการเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนอาจได้บำนาญลดลง ทำให้เกิดแรงต้านจากกลุ่มที่ใกล้เกษียณ ซับซ้อนต่อการสื่อสาร เพราะสูตรใหม่มีการปรับค่าตามดัชนี คนทั่วไปอาจไม่เข้าใจและเสี่ยงทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจ การเปลี่ยนผ่านยุ่งยาก ต้องมีกลไกชดเชยเช่นถ้าสูตรใหม่ได้น้อยกว่าสูตรเก่า ก็อาจต้องจ่ายตามสูตรเดิมหรือจ่ายชดเชยบางส่วน ห้า โอกาสหรือ opportunities ช่วยสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคมว่าดูแลยั่งยืนไม่ล้มละลาย เป็นรากฐานพัฒนาสวัสดิการผู้สูงอายุในอนาคต เช่นบำนาญแห่งชาติหรือ Universal Pension ลดความเหลื่อมล้ำระหว่างแรงงาน โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเร็ว หก ความเสี่ยงหรือ threats แรงต้านทางการเมืองและสังคม เพราะคนที่เสียประโยชน์อาจกดดันรัฐบาลให้เลื่อนหรือยกเลิก ต้นทุนการบริหารจัดการสูงขึ้น เพราะต้องเก็บข้อมูลย้อนหลังถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน และทำดัชนีปรับค่า ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ถ้าดัชนีค่าครองชีพแกว่งแรง บำนาญอาจสูงกว่าที่คาดและกดดันกองทุน เจ็ด บทสรุป สูตรแคร์เป็นความพยายามทำให้ระบบบำนาญยั่งยืน และยุติธรรมมากขึ้น โดยเฉพาะในระยะยาว ดีต่อความมั่นคงทางการเงินกองทุน และช่วยลดความเหลื่อมล้ำที่เกิดจากระบบเก่า แต่การเปลี่ยนผ่านต้องทำให้ราบรื่น เช่นให้สิทธิ์เลือกสูตรที่เป็นประโยชน์กว่า หรือค่อยๆ ปรับใช้ในช่วง ห้าถึงสิบ ปี เพื่อรักษาความเชื่อมั่นของแรงงาน และลดแรงต้านทางสังคม